สวัสดีครับ ผมกิติยนัทเหล่าเลิศนานะครับ เป็น Technical Support Engineer ของบริษัท Prominent Fluid Control ประเทศไทย วันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแนะนำสินค้านะครับ ที่มีชื่อว่าตัว Blue Dose โดย Metering Pump Blue Dose ก็จะเป็น Metering Pump ที่อยู่ข้างหน้าผมนี้เลย รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ เป็นสีน้ำเงินตัวนี้สดใส เป็น Metering Pump นะครับ ราคาประหยัดที่มีหน้าจอตรงตามความต้องการของลูกค้านะครับ ที่ทางลูกค้าเนี่ยต้องการ Metering Pump ที่มีราคาประหยัด และยังมีหน้าจอนะครับ ให้ทำการ operate หรือว่าช่วยในการทำงานได้ โดย Metering Pump รุ่นนี้เนี่ยจะมีหน้าจอ เป็นหน้าจอ LCD นะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับนะครับ อยู่ถึง 5 ปุ่ม แล้วก็อีก 1 ปุ่มนะครับ ที่ใช้ในการปรับนะครับตัว Stroke Length Adjustment นะครับ หรือว่าความยาวช่วงชักของตัวก้านชักนะครับ โดยเรามาดูกันที่ตัวโหมดการทำงานก่อน โหมดการทำงานนะครับ โหมดนะครับที่รองรับถึง 3 โหมดการทำงานด้วยกันก็คือโหมดที่1นะครับ เป็นโหมด manual นะครับ ลูกค้าสามารถเสียบปลั๊กใช้งานได้ทันที โหมดที่ 2 จะเป็นโหมดอนาล็อกนะครับ หรือว่าสัญญาณ 420 หรือว่า 020 นะครับ ตามความต้องการของลูกค้า โหมดที่ 3 จะเป็นโหมด Contact นะครับ ที่ใช้ในการทำงานแบบสัญญาณ Pulse Frequency นะครับ ถัดมา จะเป็นวิธีการในการปรับช่วงชักนะครับ แล้วก็ความถี่ในการทำงาน Metering Pump ตัวนี้แน่นอนว่ามีหน้าจอนะครับ การปรับการทำงานสามารถปรับได้ที่ปุ่มปรับการทำงานนะครับ ก็คือปรับช่วงชักตรงนี้นะครับ และตัวสัญญาณนะครับ หรือว่าตัวสัญญาณเนี่ยจะส่งไปที่หน้าจอนะครับ ให้ปรับเปลี่ยนตามที่ลูกค้าปรับไปด้วยนะครับ อย่างเช่นการปรับ stroke length นะครับ พอเราปรับตัวเลขที่หน้าจอนะครับ จะเปลี่ยนนะครับ โดยตัวเลขเนี่ยจะเป็นตัวเลขดิจิตอลทำให้มีความแม่นยำแล้วก็มีความเท่าเทียมนะครับ ในการปรับกันของทุก user ทุกคนนะครับ ส่วนความถี่ในการทำงานนะครับ หรือว่า frequency เนี่ยก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน ปุ่มปรับหน้าจอนี้ได้เลย ในส่วนของอีกโหมดการทำงานหนึ่ง มีความพิเศษขึ้นมาก็คือเราสามารถปรับนะครับการสูบจ่ายให้อยู่ในหน่วยลิตรต่อชั่วโมงได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องคำนวณเองนะครับ เราปรับที่ตัว stroke length นะครับ แล้วก็ดูที่หน้าจอได้เลย ตัว metering pump เนี่ยจะคำนวณแล้วก็จะปรับนะครับการสูบจ่ายให้อยู่ในหน่วยลิตรต่อชั่วโมงให้ลูกค้าได้ทันที ส่วนวัสดุนะครับที่นำมาทำเป็น dosing head นะครับ หรือว่าตัว liquid end เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 วัสดุด้วยกันนะครับ ก็คือวัสดุแรกนะครับจะเป็นวัสดุ PP นะครับหรือ polypropylene หรืออีกวัสดุหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวัสดุที่เป็น PVDF นะครับ ก็มีความทนทานเคมีเนี่ยที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าทางลูกค้าเนี่ยใช้เคมีเป็นประเภทใดนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นตัวสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับ ที่จะมาตอบโจทย์นะครับ ลูกค้าที่ต้องการ metering ปั๊มนะครับในราคาประหยัดแล้วก็มีหน้าจอที่บ่งบอกและแสดงผลในการทำงาน โดยทางลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับตัว metering ปั๊มตัวนี้ของเราก็สามารถนะครับติดต่อได้ทางช่องทางไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ Line Official หรือว่า Facebook Official นะครับเพื่อติดต่อสอบถามนะครับ ข้อมูลรายละเอียดของสินค้าตัวนี้ของเรานะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ